ฉลองพระองค์ในสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี นับว่าพระองค์ทรงสืบสาน รักษาและต่อยอด พระราชปณิธานในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ฉลองพระองค์ผ้าไหมพื้นเรียบ พระภูษางานปัก จากวัสดุเส้นไหม ลายดอกบัว สัญลักษณ์ดอกไม้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี เมืองอุบลนี้ โปรดเกล้าให้เป็นเมืองอาสาหลวงเดิม เพราะถ้ามีพระราชสงครามมาติดพันประเทศ เมืองอุบล พระประทุม ก็โปรดเกล้าให้ติดสอยห้อยตามเสด็จไปปราบปรามทุกครั้ง ฐานะเป็นประเทศราช จึงพระราชทานนามเมืองอุบล ต่อท้ายว่า เมืองอุบลราชธานี ดังกล่าว อนึ่ง มีหลักฐานสำคัญคือ เมื่อครั้งพระปทุม คำผง เจ้าเมืองอุบลได้ทำความดีความชอบ ปราบปรามกบฏไอ้เชียงแก้วสำเร็จ เพื่อเป็นบำเหน็จความดีความชอบครั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ยกฐานะบ้านห้วยแจ๊ละแม่ขึ้นเป็นเมืองอุบลราชธานี ตามนามพระปทุมที่ปรากฏในจดหมายเหตุ ทรงตั้งเจ้าประเทศราช สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น และได้นำดอกบัว เป็นดอกไม้ประจำจังหวัด ดังคำขวัญที่ว่า อุบลเมืองดอกบัวงาม แม่น้ำสองสี มีปลาแซบหลาย หาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ ทวยราชใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่น ดินแดนอนุสาวรีย์ คนดีศรีอุบล